หกสิบหก มาดูคุณพ่อกินข้าวเช้าคนเดียวอีกแล้ว <laughs> พ่อกำลังกินอะไรนะ พ่อกำลังกิน หมูหยอง <laughs> หมูหยอง หมูหยอง มีต้มจืดไข่ตุ๋นแล้วก็หมูหยองจ้า <laughs> อืม เก่งจัง พ่อกินข้าวคนเดียว แม่นอนพักผ่อน เพราะเมื่อเช้าไปรดน้ำ ไปรดน้ำต้นไม้มา อ้าม โอ้โห สวัสดีค่ะ พ่อกินข้าวคนเดียว ข้าวของพ่อจะคลุกกับ ข้าวของพ่อจะคลุกกับ ลูกชิ้นปั่นรวมกับแครอทผักกาดขาว แล้วก็ปูอัดปั่นรวมกัน แล้วก็ไปคลุกกับข้าวพ่อ <laughs> แล้วพ่อก็จะเอามาคลุกกับไข่ตุ๋นอีก <laughs> อ้าม โอ้โห คำใหญ่เก่งจังเลย <laughs> เอามะม่วงไหม เดี๋ยวปอกมะม่วงให้
อืม อืม
ปอกมะม่วงก่อน
อืม
อ้าม พ่อ ชูจังนิ้วกัน เอ้ยคนหล่อกินข้าวคนเดียว <laughs> แม่นอนหลับ อยู่ตรงนี้ แม่หลับ พ่อกินข้าวคนเดียว เมื่อกี้แม่เขาตื่นแต่เช้าไปรดน้ำต้นไม้ <laughs> ไปรดน้ำต้นไม้มา ก็เลยเหนื่อยมานอนพักผ่อนจ้า ปอกมะม่วงให้นะจ้าคุณพ่อ ดูพ่อกินหมดชามเลย เก่งจังเลยพ่อเรา
จัดยา
ฮะ
จัดยา
เออยาลืมยายายา จัดยาจัดยา โอ้โหลืมได้ไงเนี่ยยาคุณพ่อ วันนี้มียาขับปัสสาวะนะจ๊ะ สำลักน้ำเหรอ จัดยานะพ่อ มะม่วง โชว์มะม่วง
อืม
มะม่วง <laughs> โชว์มะม่วง
หมดแล้วไง
มีเป็นสิบลูกเลย
อืม
มีเป็นสิบลูกเลย
ม่วง
จ้ะ อุ้ยแข็งอะ มะม่วงแข็งอะ
อืม อืม
มะม่วงแข็งอะ
อืม
เนี่ย แข็งไหม
อืมเอาไว้ก่อนแล้ว หมดยัง ไม่หมดยัง
มีเป็นสิบลูกเลย
ก็ก็
เดี๋ยวไปดูลูกนิ่มๆ
ไอ้ ยายเคยสับมะม่วงไว้ไว้ตำส้มไหมยัง ไม่รู้ไปทิ้ง
ใส่ ใส่ปลาร้าไว้ ใส่ปลาร้าดองไว้
ใส่ปลาร้าพ่อกินได้
อัน มะม่วงใส่ในตู้
ลูกที่แม่หยิบมาวางตรงประตูยังไม่สุก
มันก็เลือกเอาดิ
นี่ไงยกมาเลือกแล้ว
อืม
เยอะ ม่วงใส่ไฟไม่รอ หมดหน้าซื้อ ถ้าหมดไปซื้อมังคุดมาสักสองกิโล
ลูกนี้น่าจะอร่อย
อืม ก็ใส่ไปส่งแล้วก็เป็น มังคุด ตัวอะไร
แม่มาเลย เดี๋ยวนี้มา เดี๋ยวตักข้าวมาก่อน ของแม่เอาไก่จ้อไหมอะ
กินข้าวให้พ่อก่อน พ่อกินแล้ว
พ่อกินข้าวอิ่มแล้ว
อ่ะ
รอกินยาอยู่พ่อกินยาเลขอะไรจ๊ะ พ่อจ๋า กินยาเลขอะไร
ประมาณเลข
ฮะ
เอาเอาเอา
สอง
ขนุนมาด้วย
ฮะ
เอาขนุนมาด้วย เออขนุน
สับปะรด
สับปะรด
แม่ไปอยู่ตรงนั้นที่จะได้อยู่ในเฟรม มันจัดมันตั้งกล้องอยู่ เออ
แหนม
แหนมเสร็จอุ่นเสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ <laughs> กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่มาแล้ว แม่รอรออุ่นอะไรจ้ารออุ่น <laughs> เงยหน้าหน่อยจะใส่แว่นแม่ใส่แว่น <laughs> รออุ่นอะไรคะ อุ่นไก่จ้อพ่อแม่จะกินไก่จ้อนะ เอาแม่ชูสองนิ้วนะ เอ้ยสวยสวยเอ้ยสวยจังเลย
เลย
อืม
สวย
สวยสวยทุกวันแหละ
อะไร
คุณแม่เป็นนางเอก พ่อจ๋า
ไปยิ้มเลย
เอ๊ะยิ้มยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวาน
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ้ยชูสองนิ้ว เอ้ยหล่อนะเนี่ย ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม
อันนี้สิบเอ็ดนาที